เริ่มรับเหมาเข้ามาในวงการได้ยังไงนะเท้าความก่อนเมื่อก่อนก็พอเรียนโยธาจบใช่ไหมก็ไปทำงานอยู่กับหน่วยงานองค์กรแล้วก็ได้มีโอกาสทำเรื่องควบคุมงานก่อสร้างได้ทำราคาพวก บี โอ คิว พวกอะไรเงี้ยโอ้ยทำเยอะมากอะทำหลายหลายงานมากพอเราทำพวกนี้ไปเรื่อยๆปุ๊บเรามีซื้อของเองบ้างใช่ไหมเดินโฮมโปรดูบ่อยๆเดินบุญถาวรเดินอะไรเงี้ยก็พอจะรู้ราคาตลาดอยู่แล้วเราก็เห็นว่ามันมีมันมีส่วนต่างกันอยู่พอสมควรนะยิ่งถ้าบริหารจัดการดีๆเนี่ยมองเห็นเลยอะว่ากำไรของงานก่อสร้างเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็พักใหญ่ๆเหมือนกันนะศึกษาพักใหญ่ๆเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจละ และช่วงนั้นไปเจอผู้รับจ้างทำโครงการหลายหลายเจ้าอะทำแล้วมันไม่ค่อยเรารู้สึกว่าเขาบริหารไม่ดีไม่ถูกใจเราคนงานไม่เข้าบ้างช่างไม่เข้าบ้างขอเอกสารก็ช้าก็อะไรแบบเนี้ยไม่ทำบ้างไม่ประสานงานให้ดีเวลาจะเข้าพื้นที่เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วถ้าบริหารจัดการเรื่องพวกนี้ดีๆบริหารจัดการเรื่องต้นทุนดีๆเรื่องระยะเวลาเรื่องคุณภาพดีๆเนี่ยไอตัวที่เรามองอยู่ตัว margin ต่างๆเนี่ยก็คือกำไรตอนหลังอะแหละมันควรเหลือเยอะนะ ทำไมถึงทำแบบนี้หลังจากนั้นพักหนึ่งก็คิดว่าเออเฮ้ย ออกมาเริ่มทำดีกว่าออกมาลองดู ตอนเริ่มทำเนี่ยอย่างแรกที่ขยันเลยนะขยันเสนอราคา ขยันประมูลขยันแกะแบบเราเคยทำมาอยู่แล้วถูกว่าพวกราคากลางพวกราคางานก่อสร้างเนี่ยเราก็ขยันส่งแหมส่งสิบงานมันต้องได้สักงานสองงานเหรอวะนึกนึกภาพออกว่า เสร็จแล้วมันก็มีโอกาสมันก็มีช่องทางที่พี่ๆเพื่อนๆที่รู้จักเขาก็อยากช่วยเราเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยลองไปประมูลงานตรงนี้สิวันก่อนเห็นขึ้นประกาศอยู่เฮ้ยลองไปตรงนี้ดิอันนี้พี่ว่าดีนะลองปรึกษาลองคุยกันเรื่อยๆเขาไม่ได้โยนงานปั้งให้เรานะแต่เขาให้โอกาสซึ่งโอกาสนั้นซึ่งการชี้ทางครั้งหลายๆครั้งที่มันผ่านมาในในชีวิตผู้รับเหมาผมอะผมแม่งมีค่าจริงๆมีค่ามากๆนะครับแล้วก็ ไม่เคยลืมไม่เคยลืมบุญคุณพวกนี้ไม่เคยลืม งานแรกเป็นยังไงทุกครั้งที่เล่าถึงงานแรกเนี่ย ยังกลับไปนึกถึงแบบความรู้สึกตื่นเต้นมีชีวิตชีวาของงานแรกได้อยู่เลยนะงานแรกที่รับมานี่ รู้สึกตอนนั้นประมาณ สามแสน เองมั้ง กำไร สี่หมื่น ห้าหมื่น เองอะเราทำงานมาได้เงินเดือนมาตลอดใช่ป่ะงานนั้นมันประมาณยี่สิบวันก็เสร็จแล้วสามอาทิตย์เราไม่ได้ สี่หมื่น แล้วมันได้จากแบบเราไม่ต้องไปดูงานอะไรแบบทุกวันด้วยอะเราเข้าไปเฉพาะวันที่เรานัดช่างคือมันเป็นงานที่ไม่ใช่งานที่ต้องทำตั้งแต่แรกปุ๊บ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 จบอย่างเงี้ยมันเป็นงานตอนนั้นรู้สึกว่ามันจะมีเปลี่ยนแอร์เดินไฟแล้วก็รีโนเวทอะไรเล็กๆน้อยๆอะคือช่างเข้าไปชุดดีกว่าพูดได้ง่ายเข้าไปชุดวันหนึ่งสองวันแต่ละชุดก็จบแล้วเราก็มาเรียง เรียงขั้นตอนการเข้าดีๆโหย ตอนได้เงินนี่แบบรู้สึกแบบ กูรอดแล้วล่ะในวงการนี้เออแบบนั้นเลยนะ มีชีวิตชีวามากๆอยากให้ทุกคน จำความรู้สึกครั้งแรกเอาไว้ให้ได้นะว่าว่าเป็นยังไงระวังระบบ อีกเรื่องหนึ่งวางระบบตอนทำงานครั้งแรกให้ดี เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการวางระบบครั้งนั้นน่ะโอ้โหแม่งจะอยู่กับเรามาจนวันที่เลิกรับเหมาอ่ะแต่ผมยังไม่เลิกนะแต่หมายถึงว่ามันมันก็ยังอยู่มันก็ยังอยู่ไอการวางระบบครั้งแรกเอกสารการจัดการการคุยกับช่างต่างๆอยู่ แทบจะเหมือนเดิมมีดีขึ้นแต่ก็ไม่ ไม่ได้เปลี่ยนหน้ามือไปหลังมือ ปัญหาที่จำได้เลยที่จำได้แม่นเลยก็คือ หมุนเงินไม่ทันไปรับงานหนึ่งนะ อยู่ช่วงปีแรกๆเนี่ยแหละ ไปรับงานหนึ่งประมาณ เจ็ดแปด ล้านแม่งเป็นงวดเดียวอะ ดูแล้วล่ะแล้วเล็งๆไว้แล้วว่าเฮ้ย ไอเงินที่เราทำมาสะสมมาเรื่อยๆเนี่ย มันมันน่าจะเอาอยู่มันน่าจะพอตอนหลังขาดขาดไปไม่กี่แสนด้วย แล้วงานมันจะจบแล้วอะ โอ้ยตอนนั้นแม่งโคตรเครียดเลยนะวิธีที่ วิธีที่ทำให้ผ่านมาได้ก็คือ <laughs> ขอร้องเลยขอร้องซัพพลายเออร์ชุดฝ้าชุดอะไรแบบเนี้ย ขอร้องเลยว่าแบบเออขอเครดิตนะ ขอขอสักหกสิบวันเถอะ เราเคยทำงานผ่านด้วยกันมาอยู่แล้วใช่ป่ะเขาก็จะรู้เขาก็จะรู้สไตล์เราว่า เราไว้ใจได้จนผ่านครั้งนั้นมาได้อะหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ละแต่ก็มีบ้างนะ <laughs> แต่ไม่แต่ก็ก็ก็พยายามบริหารจัดการสัญญาบริหารจัดการเรื่องเรื่องการเบิกจ่ายให้มันให้มันดีขึ้นเออ มันก็ถึงปวดหัวก็ไม่ไม่ไม่ปวดหัวเท่ากับตอนนั้นละ งานรับเหมาเนี่ยมันมีเสน่ห์ที่มันได้ใช้ทุกอย่างเลยอะบู๊บุ๋น แม่งได้ใช้หมดนึกออกว่า คุยกับช่างคุยแบบนึงคุยกับเจ้าของโครงการก็คุยแบบนึง คุยกับจัดซื้ออีกคือได้เจอคน หลายๆหน้าที่ พอเจอคนหลายๆหน้าที่เราก็ได้สัมผัสกับกับคนเยอะเนาะได้คุยได้เจรจากับคนเยอะๆมันก็สนุกดีอย่างที่บอกอะถ้าเราเหมาแรกๆนี่คือวางระบบให้มันดีตั้งแต่แรกเลยนะพอหลังจากนั้นเนี่ยมันจะถึงจะเปลี่ยนไปทางดีขึ้นมันก็ไม่เยอะหรอกส่วนมากเรามักจะอยู่ใน comfort zone ที่เราทำแล้วมันมันผ่านมาแล้วนึกออกปะแล้วมันก็จะอยู่ยาวๆมาเลยก็โชคดีที่ตอนแรกขยันไง <laughs> ถ้าตอนนี้ไปเริ่มแม่งคงไม่ขยันแบบตอนแรกตอนแรกขยันโอ้โหแม่งนั่งเขียนนั่งทำนู่นทำนี่เลยก็ วางเอาไว้ค่อนข้างดี ถ้าวางเอาไว้ให้มันไม่เครียดมากชิวๆหน่อยมันก็ออกแบบอย่างนั้นได้นะไม่จำเป็นว่างานรับเหมาต้องหน้าดำคร่ำเครียดนะเว้ยมันมันไม่ใช่แบบนั้นและเช่นกันว่าไม่ใช่ว่ามันจะสบายแบบอยู่ไม่ต้องเข้าไปดูงานไม่ต้องคิดไม่ต้องทำเอกสารไม่ใช่ หาจุดสมดุลให้เจอว่าอะไรที่เราอยู่กับมันแล้วเราอยู่กับมันได้นานที่สุดแล้วเราสบายใจที่สุดในทางเลือกต่างๆกำไรแม่งอาจจะลดลงมานิดหน่อยนึกออกว่า เช่นตัดเหมาไปเลยอ่ะชุดนี้ดูแลนี้เลยแต่ เวลาทำงานแม่งสบายใจกว่าเพื่อนผมบางคนเอกสารแม่งส่งเองทุกแผ่นนะ ทำเอกสารเองทุกแผ่นส่งเอกสารเองทุกแผ่นตามเช็คเองทุกใบอย่างเงี้ยหูเครียดตายเลยนะเครียดจริงๆนะแล้วก็เสียเวลาด้วยเอกสารส่งไปวันที่ผิด หรือพิมพ์ผิดขอให้แก้อย่างนี้ก็ต้องวิ่งไปอีกรอบนึงแล้วเสียเวลาวันหนึ่งเยอะนะต้องวางแผนเรื่องนี้ให้ดีตั้งแต่แรกแนะนำเลย ตั้งแต่เริ่มเลยนะตั้งแต่เริ่มเลย จนถึงตอนเนี้ยทำมาประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบ โปรเจกต์ละ รวมกันก็ประมาณร้อย ร้อยกว่าล้าน ประมาณร้อยกว่าล้านจริงๆถ้าอยู่นอกวงการเนี่ยจะดูว่าร้อยกว่าล้านมันเยอะใช่ป่ะแต่จริงๆถ้าอยู่ในวงการรับเหมาเราจะรู้ว่า มันไม่ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะ เพราะคิดดูดิอ่ะสมมติว่าปีหนึ่งสักสิบห้าล้านมีงานสิบล้านตัวหนึ่งสามล้านตัวหนึ่งล้านหนึ่งตัวหนึ่งที่เหลือก็งานสอง สาม สี่แสนอะไรเงี้ยก็ประมาณ ห้าหก ตัวต่อปีก็สิบกว่าล้านแล้วนะ ได้อยู่ละเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ทำมาเป็นร้อยล้านเนี่ยก็มันไม่ใช่กำไรไงมันเป็นรายได้ถูกป่ะมันเป็นมันเป็นมูลค่าโครงการที่เราทำมาเพราะฉะนั้นนี่คือไม่ได้ยากหรอกถ้าถ้าอยู่ในวงการนี้แล้วบริหารจัดการดีจริงๆที่ยากคือ เริ่มยังไงให้มันอยู่ถึงวันนั้นให้ได้ดีกว่า <laughs> นึกออกปะแต่จริงๆถ้าผมเร่งนะ ถ้าผมเร่งแบบว่าเฮ้ย ภายในสี่ปีต้องทำพอร์ตตัวเองในงานรับเหมาต้องทำผลงานให้ได้ร้อยล้านก็ทำได้นะเว้ย แต่ไม่เอา อย่างแรกเลยคือแม่งเหนื่อย แล้วก็เป็นคนเครียดง่าย ต้องการอะไรที่มันสบายๆหน่อย ก็เลยไม่ไม่ได้ไปพุชมันมากไม่ได้ไปบีบบังคับว่าเฮ้ยมันจะต้องยอดเท่านี้เท่านี้เออความสงบใจสำคัญที่สุดอืมสำหรับ สำหรับผมนะ ความสงบใจสำคัญที่สุด คือได้เงินก็ดีแต่ยังไงก็ต้องสงบใจด้วยสงบใจก่อน เงินค่อยมา เยอะน้อยไม่ว่ากันอย่าเจ๊งก็พอ <laughs> ถ้ากำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะออกมารับเหมาดีไหม อย่างแรกเลยผมบอกก่อนเนอะก็หาความรู้ก่อน หาความรู้มันก็มี ฟรีๆเยอะแยะเนอะในในเพจ เพจนี้ก็ใช่ใช่ไหมใน YouTube Channel นี้ก็ใช่ความรู้ฟรีๆเยอะแยะนะครับหรือจะลงคอร์สอะไรถ้าอยากรู้เยอะขึ้นก็ ก็แนะนำนะก็พยายามหา หาความรู้ใน ในภาคทฤษฎีให้ได้เยอะที่สุดก่อนจนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งไม่ค่อย มีอะไรใหม่ๆที่เราควรจะ รู้แล้วอะ หาหาข้อมูลชุดใหม่พออ่านไปพอ ฟังไปพอดูไปพอศึกษาไป ก็รู้สึกว่าอ้าวก็รู้แล้วนี่หว่า หาข้อมูลชุดใหม่มาอีกพอฟังเออส่วนมากก็รู้แล้วนี่หว่า นั่นแหละแม่งเป็นจุดบอกเลยว่า คุณต้องออกไป หาความรู้ที่แท้จริงในภาคปฏิบัติละ ต้องออกไปทำเองไม่เหมือนกันไม่เหมือนจริงๆการอยู่ในภาคทฤษฎีเนี่ย เราจะรู้ดีเทล ของบางอย่างจริงๆนึกออกปะ แต่พอออกไปภาคปฏิบัติเนี่ย สิ่งที่แตกต่างคือ เราจะรู้บทบาทด้วย รู้บทบาทว่าใครต้องทำอะไร เราต้องคุยกับใครยังไง คนนี้ต้องการอะไร คนนั้นต้องการอะไร บทบาทของแต่ละคนในวงการเนี่ย เป็นยังไง นึกออกปะ เพราะฉะนั้น หาความรู้ในภาคทฤษฎี ให้รู้สึกว่าไม่มีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมละ สุดท้ายก็ ลอง แนะนำอีกข้อหนึ่ง Start small เริ่มจากงานเล็กๆ โชคดี หวังว่าจะประสบความสำเร็จในงานรับเหมานะครับ แล้วก็เจอกัน เจอกันในคลิปถัดๆไป